สวัสดีค่ะลภัสนันท์ นิธิทวีรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแมวเหมียวค่ะ เป็นสมาชิกของพลานุภาพชีวินค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมากล่าวคำพยานค่ะ คือพระเจ้านะคะให้เหมียวมาอยู่สถานที่ที่นี้มา รับการเจิมกับอาจารย์แม่ค่ะ เหมียวก็เกิดเห็นนิมิตนะคะ ในวันหนึ่งนะคะ พระเจ้าให้เหมียวเห็นนิมิตสวรรค์ค่ะ นิมิตสวรรค์บนนั้นนะคะ ก็จะมีพี่น้องของเรานะคะ อยู่บนนั้นนะคะ ทุกคนที่เหมียวเห็นนะคะ ในคริสตจักรเรานะคะ ที่เหมียวจำได้นะคะ สถานที่แห่งนั้นคือสวรรค์ค่ะ แล้วเต็มไปด้วยความสวยงามงดงามนะคะ แล้วทุกคนนะคะที่มารับเชื่อพระเจ้านะคะ อยู่บนนั้นจริงๆค่ะ สวรรค์มีจริงๆ พระเจ้าให้เหมียวเห็นสิ่งนั้นจริงๆค่ะ มงกุฎเราได้รับจริงๆนะคะ ที่เราเรียนมามงกุฎแห่งชีวิตมีจริงๆค่ะ เหมียว เป็นตัวแทน คนคนหนึ่งที่พระเจ้าให้เห็นเนี่ยซาบซึ้งพระเจ้าบอกให้รู้ว่าสวรรค์มีจริงๆ ไม่ใช่แค่มีอยู่ในแค่พระคัมภีร์นะคะ แต่มีจริงๆค่ะ พระเจ้าส่งให้เหมียวมายืนยันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกเห็นนิมิตนั้นค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ เอเมนค่ะ